สวัสดีเจ้าพบกับช่องสาริกา ชาแนล นะเจ้า วันนี้แอสาริกาจะมา จวนมาพอเก้าบ่ม่วงของไอ้บ่าวนะเจ้า เก้าน้อยเดียวนะเจ้า ติดดอกติด ช่อนักขนาดเลยนะเจ้าทุกคน มะม่วงเขียวเสวยนะเจ้าทุกคน พอเอาเตอ ฝนตกวันก่อนนะเจ้า ติดดอกขนาดเลยนะเจ้าทุกคน ถึง ข้างล่างนี่เลยนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ดู นี่นะเจ้า ติดลูกแล้ว ลูกน้อยๆนี่นะเจ้าทุกคน โอ้ ถ้าติดหมดนี่นะ โอ้ ลูกต้นเอาแบบแป้หน่อยนอนนะเจ้าทุกคน เพราะว่าเขาต้นเล็กนิดเดียวน้อยนิดเดียวนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า พอเตอะ พอเอาเตอะ นี่นะเจ้า นี่ นี่นะเจ้า ดู โอ้ นี่นะเจ้า แตกยอด แตกหนอ แตกดอกออกมาติ๊กๆเลยนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า นี่ข้างบนนี่นะเจ้า บนยอดนี่นะเจ้า โอ้ ท่านแต่ละช่อออกนักขนาดเลยนะเจ้า ออกดอกนักขนาดเลยนะเจ้า พอเอาเตอะเจ้า นะ โอ้ มะม่วงเขียวเสวยเจ้า เดี๋ยวนะเจ้า นี่แตกมาใหม่ ดอกใหม่ อืม นี่ก็เริ่มนะเจ้า เริ่มตุ้มมานี่แหมแล้วนะเจ้าทุกคน วันก่อนฝนตกนะเจ้า อยากจะหันตอนที่มันหน่วยใหญ่ๆแล้วนะเจ้าทุกคน สงสัยจะเอาไม้มากั้มไว้นะเจ้า กำอันมันจะหักแน่นอนนะเจ้าทุกคน แต่แอดสาริกาคงจะไม่ได้หันละ เพราะว่าจะกลับบ้านต้นเดือนหน้านี้นะเจ้าทุกคน จะกลับมาเลต้นเดือนหน้านี้ละเจ้า โอ้ อยากจะหันขนาดเลยนะเนี่ย อยากจะหันตอนที่เขาหน่วยใหญ่ๆนั่นนะเจ้า คน หนู ดูนะเจ้า อันนี้ตากข้าวเปลือกนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า เอามาตากแดดไว้ ต้นนี้ต้นใหญ่แต่ว่าบ่แตกดอกบ่ติดดอกนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ต้นใหญ่ บ่มีดอกเลย บ่ออกดอกเลยนะเจ้า บ่ติดดอก บ่ติดลูกนะเจ้า ต้นใหญ่ มาดูต้นนี้กะเจ้า ดูตัวเจ้า ต้นน้อยเดียว ดอกเต็มต้นเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า ทั้งข้างบนข้างล่าง อันนี้คือต้นน้อยนานะเจ้า ยังบ่ออกลูกเลยนะเจ้าทุกคน น้อยนา นี่คือต้นอะโวคาโดนะเจ้าทุกคน นี่ขยายพันธุ์นะเจ้า อะโวคาโด อะโวคา อะโวคาโด นี่ออกลูกอยู่นะเจ้า ได้กินหลาย หลายครั้งแล้วนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า สวัสดีเจ้า พบกับช่องสาริกา ชาแนลนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่มารับชม สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย